ครับผมวันนี้ผมมาเล่น Minecraft แบบ Roblox นะครับ นี่เพื่อนผมนะครับก้าว ได้ยินได้ยิน โอเคนะครับ ถ้ามัน lag ก็ต้องขออภัยนะครับ เปิดมา lag นะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูบ้านที่เพิ่งรังสรรค์มาใหม่กับมือเลยนะครับผม มันก็ไม่ lag นี่นะ นี่ครับผมวันนี้ผมจะมาสร้างบ้านให้ผมนะฮะเอ้ย นี่ครับ แล้วต่อไปเราก็ต้องขึ้นไปทำชั้น4เตียงนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะไม่ต้องสงสัยนะฮะตัวผมหายไปไหนฮะอีกตัวนึงอีกตัวหนึ่งของผมมันจำกัดอายุอะครับผม ตอนนี้นะฮะเราก็กำลัง รังสรรค์ ทางขึ้นบ้านอยู่ เจอ นี่นะครับผม ไม่ต้องสงสัยนะครับตรงนั้นคืออะไรเป็นที่เก็บของลับฮะแต่ไม่มีของลับอีกแล้ว นี่นะครับผมมาถึงชั้นบรรยากาศกระจกแล้วนะฮะ ผมจะตกนะฮะ ตกผมคว้าแบบ มันจะได้ไม่เสีย เฮ้ย ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องเอาบอกก็ได้เอ้ยเอาก็ดี โอเคนะครับผมเตรียมอุปกรณ์สักครู่นะครับแต่ไปตอนเตรียมเสร็จนะครับ โอเคนะครับผมก็ได้เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับผมสร้างมานิดหนึ่งแล้วฮะ อันนี้ Minecraft ใน Roblox นะครับ ถ้าคุณอยากเข้ามาคุณเข้ามาได้นะครับแต่อย่ามาปล้นของ ก็บอกตัวใหญ่ดีนะ วันนี้เรามาสร้างอมอันสักนิดหน่อยนะครับผมมาตกแต่งบ้านฮะ ทำไปกระจกนะ นี่นะครับผมไม่รู้หรือเปล่าฮะว่ามันกึ่งหรือเปล่า นี่นะครับผม ไฟในเกมนี้มันไม่ร่วงนะฮะถ้าวางบนอากาศแปลกมากเลยฮะ หนึ่งสองอ๋อ นี่ครับผม เหล็กอะไรอะมีแค่ก้อนเดียว อ๋อไม่ต้องไปถ่ายเหมืองลับหรอกเอ้ย ถ่ายหรือเปล่าไม่รู้อ๋อคลิปนั้นเรารีวิวไปแล้ว ไม่ได้เราปรับให้แค่เพื่อนเท่านั้นที่เข้าได้ ถ้าอยากแอดชื่อผมเดี๋ยว ยังไงดีนะ โอเคใช่ ครับผม ตอนนี้นะฮะทรายผมก็ใกล้หมดแล้วนะฮะผมก็ต้องลงไปเอาทรายนะฮะลงดีๆไม่เป็นฮะ โอ้ นี่ อี ขอตัดไปตอนมันหายแหลกนะครับผม โอเคเปิด โอเคครับผมตอนนี้ผมไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมผมมาอยู่ที่นี่ ผมตายแล้ว <laughs> มันแหลกจนผมตายเลยฮะ รอด ไม่ต้องสงสัยนะครับเขา SDX Mo อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับโทรอะไรสวิมลาวานี่แหละครับว่ายลาวาเล่น นี่นะครับห่วงความมืดนะฮะกลัวฮะ อย่าใส่เกียร์หมาวิ่งไปนะฮะ อาจอยู่ คนเห็นนะ ว้าวเฮ้ย <laughs> ฮะ เฮ้ย ทำไมเป็นเงี้ย โอเคนะครับผมก็ได้กลับมาที่ฟาร์มหินเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้ ทำได้ใช่ไหมฮะอันนี้เย้ นี่นะครับอ้วนกับการขุดหินนะฮะค่อยขึ้นไปเติมบ้านนะฮะ เติมบ้านเสร็จก็ ปิดคลิปแล้วฮะ ต้องรีบหน่อยฮะ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงบนบ้านนะฮะ เรียบร้อย โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้สร้างอมองกุสเสร็จแล้วนะฮะ นี่นะครับสักครู่ผม อภัยว่าไปกับตาเลยครับผม แหลกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ้ย นี่นะครับผม เราจะ ไม่สนโลก เก็บข้าวเก็บของเดียว อันนี้นะครับ ก็เป็นโซนบ้านของเจ้านะฮะ นี่บ้านของผม ว่างเปล่า แต่อันนี้ไม่ว่างนะฮะ โอ้ยเก้า และสีขาวมันอยู่ในหีบ หีบฉันน่ะ ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็นนะ ฉันคิดว่ามันไม่จำเป็น อือฮึ โอ้ยแหลกจังอะ ทำไมแหลกเนี่ย เนี่ยเข้าไปดูเลยนะ เข้าถูกบ้านป่ะนะ เข้าไปดูดิ เดี๋ยวเดินทะลุประตูเข้าไปเลย เห็นนะครับ เห็นกันไหมครับ เดินทะลุประตูไปเลยฮะ โอเคนะครับ คลิปก็แค่นี้แหละครับมั้ง นะครับผม บ๊ายบายนะครับ